Mm, Capitan for dog.
We go hospital.
Yeah.
Take ลูกสาว see doctor.
<laughs> Yes, looks out.
<laughs> ลูกสาว sick.
Yeah.
อืมมื้อนี้สิพาหมาไปหาหมอเด้อค่ะทุกคน
Yeah.
<laughs> เนาะสวัสดี เอฟ ซี
Swaddy cup. Hello, everyone. Good morning.
เอฟ ซี say okay คุณทีม Good morning, how are you?
Uh, okay. Have to take care of my baby, though.
Yeah. จะต้องดูแล ดูแลลูกสาว ลูกสาวไม่สบาย จะพาไปหาหมอค่ะทุกคนค่ะ เป็นไข้เนาะค่ะเนาะ ไข้หลายมื้อแล้ว เป็นเงาเงาเอาใส่รถยายเพ็ญนี่ละไป Put there.
Yes.
Just make her walk first เนาะ Don't want you hold here, honey, you.
No. She, she's not heavy anymore. She lose too much weight.
Yeah, but you just operation not wrong, honey.
She's not heavy anymore, honey.
โอ้สิอุ้มหมาแต่หมอท่านเนี่ยยกของหนักจะอุ้มหมาเลยแต่ทุกคนเบิ่งหมาเพิ่นก็จะนอนเอเลียนแล้ว บัดนี้
She don't want to walk.
She don't want to walk, she don't want to go.
No, she just wants to sleep. Okay, you ready to go or
No. Yeah, have to lock the door. Go lock door.
me or you?
Yeah, you <laughs> ล็อกประตูตัวพะไยที่ฉันสิไปได้ตีล็อกเอาบ่ได้ too, honey.
Oh, where?
Cooking.
I do.
Check upstairs from
It's locked up.
lock this too.
Yes. You got the key?
Yeah. หมาบ่สบายค่ะทุกคนมื้อนี้ เป็นไข้หลายมื้อเนาะค่ะเนาะ เป็นไข้หลายวันแล้ว Lock already เนาะ
Yes, yes. Okay, sweetie.
เอายาให้กินนึกว่าแต่สิไข้แน่เนาะค่ะเนาะแต่กลับบ่ดีขึ้น อ่ะจะอุ้มเลยมันจะอุ้ม <laughs> อุ้มลูกสาวไปหาหมอแล้วค่ะทุกคน <laughs> Happy or not?
No, no, she's not.
โรตีโรตี looking โรตีเฝ้าบ้านได้ลูก โอ้ Good dad. อื
Okay.
ม
Okay.
ยายเพ็ญสิขับ รถเนาะค่ะเนาะ
Shut the door and talk to her, honey, so I can close this one.
โอเค
Yeah, it's okay.
น้ำหวานน้ำหวานลูกน้ำหวานเดี๋ยวพ่อจะมานั่งตรงนี้นะลูกเด้อเดี๋ยวพ่อมานั่งนะ
It's okay, it's okay. I'm coming in with you. I'm coming with you. It's okay.
<laughs> โอ้ยบ่สบายหลายมื้อเนาะค่ะเนาะ Everyone okay?
<laughs> Yeah. Yeah, well, this is a first. We never do this with her before.
Yeah, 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 yeah. You know, we do we do before long time ago.
Yeah, but in back of my car. We never do in car.
Yeah. บ่เคยเอาหมาขึ้นรถเก๋งจักเทียเลยค่ะ ทุกคนครั้งแรกเนาะค่ะเนาะ
All right, please start car. It's hot in here.
Yeah, yeah, yeah. Careful. มาหอดแล้วค่ะ ทุกคนก็ได้สิเอาหมาลงจากรถเนาะค่ะเนาะโอเค Go there.
Yeah.
อุ้มไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว
เข็มหนึ่ง
ฉีดยาฉีดยา
นี่จะเป็นยาลดไข้กับยาแก้แพ้นะครับ
อ๋อค่ะ
ลดน้ำมูกด้วยแล้วก็อีกหนึ่งเป็นยาฆ่าเชื้อวิตามินผมยังไม่ให้เพราะว่าเขายังกินข้าวได้อยู่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
กินได้แต่กินนิดเดียว
มันไข้สูงครับมันไข้สูงเลยทำให้เหมือนคนอ่ะป่วยอะครับ
ค่ะ ค่ะ
กินอะไรได้น้อย
อืม หายแล้วน้ำหวานหายแล้ว เมื่อกี้ตาคุณหมอบอกว่าคล้ายๆกับโดนพิษเนาะ โดนพิษ โดนพิษคางคก โดนตา ใช่ไหมคะคุณหมอ
แม่นครับ
โดนพิษคางคก
ก็มันเป็นว่าเจ้าบ้านกับสิมีอันนั้นมันบ่ปลาหยาปลาอย่าง
ค่ะ
หน้าฝนน้ำมันครับมันก็มีอยู่แล้ว
กี่โดนยาไปสองเข็มเนาะก็สิหายแล้ว Two เม็ด Two medicine <laughs>
No.
กลับบ้านแล้ว นึกว่าสิสินอนโรงพยาบาลเนาะบ่ได้นอนโรงพยาบาลค่ะทุกคนค่ะ This side, yeah.
On this side.
This อ่ะ โอเค
Good girl. Good girl. I'll be right there. <laughs>
Everyone okay now?
Yeah. Marwan, you okay?
ฉีดยาไปสองเข็มเนาะค่ะเนาะ <laughs> จะกระยอดตาพร้อมเนาะค่ะเนาะ ตาบ่ดีค่ะ กลับมาหอดบ้านเนาะค่ะเนาะ
You need to come out here in the wind.
Yeah yeah I I go there I go there เพิ่งกลับมาหอดบ้านค่ะทุกคนฝนก็สิตก พาหมาไปหาหมอ น้ำหวาน come here หมานอนอยู่มุมนี้เนาะค่ะเนาะ ดีขึ้นแน่ค่ะย่างได้เนาะค่ะเนาะ Yeah น้ำหวาน she better she walk เนาะ She walk. I just worry she cannot walk. ฝ้าห้อง ฝ้าห้องทางอื่นเนาะค่ะเนาะ ลม โอ้เมื่อกี้ฮ้อน ตอนอยู่ตลาดฮ้อนแห้งเนาะค่ะเนาะบรรยากาศเนาะฮ้อนบ้าน ฝนสิตกแล้วค่ะทุกคนอู้ท้องฟ้าเนาะค่ะเนาะคุณค่ะ เกือบมาบ่ทันเนาะค่ะเนาะ <laughs> เกือบมาบ้านบ่ทันเจ้าของหมาก็ฮักกันหลายเนาะค่ะเนาะ <laughs> หมาบ่กินข้าวเราก็เล่าก็เศร้าเนาะค่ะเนาะ <laughs> เศร้าหลายนะคะทุกคน หมาบ่ยอมกินข้าวเพราะว่าป่วยล่ะค่ะยายเพ็ญก็เอายาผสมข้าวให้กินเนาะยาพาราล่ะค่ะ แต่ก็บ่ดีขึ้นล่ะค่ะ ก็เลยต้องพาไปหาหมอเนาะค่ะเนาะเพราะว่าไอ ไอแล้วก็อ่าข้าวกินบ่ได้เนาะผอมลงหลายค่ะ ทุกคนค่ะ ผอมลงหลายมากอันน้ำหวานอ่ะพี่ลูกเร็วๆอ่ะเดินเบิ่งกันนะเดินเดินเดิน เดินฉีดยาไปสองเข็ม <laughs> สามียายเพ็ญเห็นยายเพ็ญอ่ะ เอิ้นอ่ะอ่าหมาเอิ้น dog บ่อยากให้ยายเพ็ญเอิ้น don't call like that ว่าซั่นว่า อย่าไปเรียกอย่างนั้น <laughs> Call baby พะนะทุกคน โอ้ยฝรั่งเนาะค่ะเนาะฮักหมาหลายเนาะค่ะเนาะ <laughs> กูดลม
Yeah.
อืม บรรยากาศบ้านยายเพ็ญในขณะนี้เด้อค่ะเด้อครึ้มฟ้าครึ้มฝนละค่ะ เบิ่งว่าฝนสิตกบ่เนาะค่ะเนาะ มุมทางพุ่นก็ฟ้าแจ้ง มุมมาทางนี้ก็เป็นสี คือสิมีฝนละค่ะ แล้วก็มีลมเนาะค่ะเนาะ ฟ้าก็ฮ้องอยู่ไกลๆพุ่นละค่ะ บรรยากาศวันนี้หลังจากที่พาหมาไปหาหมอมาเนาะค่ะเนาะค่ะ ก่อนไปก็ฮ้อนฮ้อนแฮงฮ้อนยายเพ็ญน่ะ คิดว่าแม่นห้าสิบองศาพุ่นล่ะค่ะ Too much เนาะ in the morning ฮ้อน
Yeah.
Too hot Maybe I think fifty <laughs> Too hot. <laughs>
Oh, perfect right now.
Uh, you feel better now? You happy? Your dog happy happy now, I think.
Oh yeah.
She can walk. She can drink. หมากินข้าวได้ กินน้ำได้ มาฮอดก็เอาหัวอาหารให้กินเนาะค่ะเนาะ เอาน้ำมากิน เออ กินค่ะทุกคนค่ะ ก่อนหน้านี้บ่อยากสิกินเลย กินก็กินน้อยมากเนาะค่ะเนาะ <laughs> สามียายเพ็ญก็อยู่บ่เป็น <laughs> ฟ้าวพาเอ่อหมาไปหาหมอเลยค่ะมื้อนี้ เพราะยาดี กลับมาฮอดเนาะค่ะเนาะ รู้สึกว่า อยากกินน้ำไหมค่ะทุกคน กินน้ำกินอาหารเนาะค่ะเนาะ อ่ะ ดีขึ้นหลายค่ะ นอนอยู่มุมพุ่นเนาะค่ะเนาะ มองอยู่มุมมุมพุ่นเมื่อกี้ยายเพ็ญยังเห็นย่างเลยค่ะ เมื่อกี้ยังเดินยังเหินอยู่ ยาไหลอีกตัวหนึ่งก็ป่วยเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าดีขึ้นแล้วค่ะ ตัวนั้นจะเป็นตัวผู้เนาะ อันนี้ตัวแม่นะคะทุกคนค่ะ ตัวแม่ อืม ยาไหลสินอนเนาะค่ะเนาะ อยากนอนเลยค่ะ อันน้ำหวาน เดินมึงลูก เพิ่นอาการหนัก เพราะว่า อ่า คุณหมอบอกว่าคางคกพ่นพิษใส่ตาว่าซั่น ตาก็เป็นฝ้าๆมัวๆ คือตาสิบอดนะคะทุกคนได้เพิ่นก็ตกใจเนาะว่าเป็นหยังเนาะ อ่า ตั้งแต่เลี้ยงมากะบ่เคยป่วยเพิ่งป่วยนี่แหละค่ะ เพิ่งป่วยครั้งแรก คุณหมอก็ให้ยามาหยอดเนาะค่ะเนาะ ให้ยามาสี่ชนิด สามชนิดกิน อีกชนิดหนึ่งคือหยอดตานะคะทุกคนค่ะ เสียงฟ้าเนาะค่ะเนาะ เสียงฟ้าฮ้องค่ะทุกคน ฝนสิตกแล้วค่ะ มื้อนี้ยายเพ็ญก็มาทักทายกับพี่กับน้องกับบรรยากาศบ้านยายเพ็ญเด้อค่ะเด้อ หลังจากที่พาหมาไปหาหมอกลับมาเนาะค่ะเนาะ ฝนก็สิตกแล้วค่ะ สิเป็นฟ้าเป็นฝนแล้ว เสียงฟ้าฮ้องอยู่ไกลๆพุ่น บรรยากาศรอบๆเนาะค่ะเนาะ เมื่อก่อนขี้ฟ้าฟังทั้งพี่ เก่งจังปังเลยค่ะ แต่ว่าฟังทั้งเป็นตกมืดเนาะค่ะเนาะ เบิ่งสามียายเพ็ญเมื่อวานเพิ่นก็ตัดหญ้าอีกเนาะ เอาจนเกลี้ยงเลยค่ะทุกคน มื้อนั้นตัดอยู่โซนมุมนี้เนาะ มื้อวานยามมื้อแลงตัดอยู่โซนทั้งพุ่นค่ะ ทุกคนทั้งแถวหน้าบ้านนะคะ เอาจนสะอาดหมดจดเลย <laughs> บ่บ่ยอมให้ยาวเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าสามียายเพ็ญน่ะย้านงูค่ะย้านย้านงูเข้าบ้านเนาะค่ะเนาะ อ่ะเราเราบ่มักงูค่ะทุกคนค่ะ อ่ะเอาจนสะอาดหมดจดเลย อ่ะ เกลี้ยงหมดเลยค่ะทุกคนโซนหน้าบ้าน ไม่มีหญ้า เอาจนสะอาดสะอาดเนาะค่ะเนาะ โอ้ยลมวีวี ลมวีวี โอ้ยทุกคนเบิ่งก่อนนี่เนาะค่ะเนาะ ฝนก่อนนี่เด้อค่ะเด้อ ฮ้องอยู่ทางพุ่นล่ะค่ะ อาจสิตกเนาะค่ะเนาะ อาจสิตกล่ะค่ะ Have rain honey soon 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 Have rain soon เนาะ Have rain soon อ้าว she come here <laughs>
Yes, I
โอ้ย มาเฝ้ากันเลยค่ะทุกคน ติดกันเนาะค่ะเนาะทั้งคนทั้งหมา <laughs> หมา หมาก็ฮักคน คนก็ฮักหมา น่าเศร้าเลยเพราะว่าหมาเราป่วยเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ยายเพ็ญกลับมาทักทายพี่น้องกับบรรยากาศ หลังจากที่พาหมาไปหาหมอเด้อค่ะเด้อค่ะก็สิได้ลาพี่ลาน้องก่อนเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย honey บ๊ายบาย say goodbye.
สวัสดีครับ Goodbye, everyone.
No, you happy now? <laughs> Better, better. น้ำหวาน better.
Yes.
เศร้าเลยค่ะทุกคนเศร้า <laughs>